กระบะขวัญใจคนจนผ่อน 2,500 บาท เสี่ยยะจัดให้แคปเปิดได้พร้อม โอ้โห นะครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม หัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดจ้ะดูดิ ตะคงตะเข็บเดิมภายในสวยกริบแคปเปิดได้ นี่แหละครับ รถขวัญใจคนจนวีโก้แชมป์ค่างวด 2,500 บาทผ่อนถูกก็เว็บร้อยพี่น้องจ๋าเอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ตัวนี้คือวีโก้แชมป์ปี 2014 จ้ะ 2.5G ตัวท็อป อยากได้แม็กซิ่ง แม็กใหม่ ยางใหม่ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ไม่ยาก รถเพิ่งเข้าจ้ะ เลขไมล์100,000แล้วแม่งสภาพโคตรสวยเลยไม่ช้ำนะครับ พวงมาลัย multifunction วัด boost หนึ่งตัว เบิ้ลตัดสับระเบิดไหมเดี๋ยวเหยียบโชว์ท่อมันดังดู โอ้โหท่อยังหวานท่อยังหวานไลเนอร์สวยๆเอามาดูห้องเครื่อง ผ่อน 2,500 บาท แล้วปีนี้พี่น้องไม่ต้องผ่อนเด้อขับฟรีกันยาวๆขับปีใหม่ไปก่อนนะ หลังจากกลับมาปีใหม่พุ่นกุมภามีนาจังผ่อนทางงวด 2,500ครับพี่น้องครับ ดูห้องเครื่องเด้อ ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวโคตรสวยเลย ห้องเครื่องซิ่งเล็กน้อย แต่ว่าไส้ในเดิมนะจ๊ะ ดูดิ ชุดท่ออินเตอร์ไล่ข้างเล็กน้อยเพจเดิม หัวนงหัวน็อตต้องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะคานหน้าเดิมๆ โอ้โห โคตรสุดวัยรุ่นจ๋ากระบะทำกินขวัญใจคนจนผ่อน 2,500 บาท 6 เดือนแรก หลังจากนั้นผ่อน 6,000 7,000 ตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ครับผม แล้วขายแค่ 349,000 บาทจ้า บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีถึงบ้าน แจ๋ว